สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มานะครับ เป็น Bose สี่ศูนย์ห้า นะครับ รุ่นใหม่นะครับ อาจจะมีแหลมเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วจะเป็นตู้ไม้นะครับ ผมปักขาตั้งได้นะครับ กำลังวัตต์เสียงกลางอยู่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ เสียงแหลมอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อ่า แปด โอห์มนะครับ ต่อขนานกันแล้วจะเป็น แปด โอห์มนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังครับ ใช้ power mix ตัวเนี้ยแหละ สามร้อย วัตต์ขับเนี่ยแหละ
จับปากกาขึ้นมาจำบันทึกคำจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตา
ก็มาสรุปราคากันเลยนะครับ ก็คู่นี้นะครับ เป็น Bose สี่ศูนย์ห้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ คู่ละรวมส่งนะครับ เป็นงานของไต้หวันนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง Facebook ผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ